สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเตียวสิพามาเบิ่งวิธีเติมน้ำมันรถบัสอยู่เมืองนอกเด้อจ้า เขาต้องเติมเองเด้อจ้า พ่อใหญ่เขียนไว้ เขาต้องเติม Jag visar inte samma Thailand. เบิ่งพ่อใหญ่ลงไป ใส่ลงไป บ่ลงไปนำเด้อจ้า จะอยู่เทิงๆ รถนี่ล่ะ แต่เบิ่งว่าพ่อใหญ่เขาเติมน้ำมัน เบิ่งปั๊มน้ำมันรถ ปั๊มน้ำมันอันบ้านเขาแม่จ้า เขาสิบ่มีเด็กปั๊มมาเติมให้เด้อจ้า ต้องเติมเอง เติมเองทุกอย่าง ไปเสียเงิน เสียเงินแล้วหยังแล้วจะมาเปิดน้ำมันใส่ถังเอง ปิดเอง ยายเตียวเติมมอไซค์ก็เฮ็ดเองคือกันจ้า เฮ็ดเองเติมเองคือกัน บ้านเมืองนอกเขาสิบ่มีคนเติมน้ำมันให้คืออยู่เมืองไทยเฮาแหมจ้า พ่อใหญ่สิไปจ่ายเงิน ออกมาแล้วก็สิมาเอาอันสายน้ำมันมาใส่เองจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เขาสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เมืองนอก แต่เบิ่งน้ำมันมันก็สิแล่นขึ้นคือกันกับอันอยู่เมืองไทยเฮาล่ะจ้ะ ถ้าเมืองไทยเฮาก็สิมีเด็กปั๊มเนาะจ้ะ เติมหลายปาน เติมหลายเขาก็สิมีน้ำมีท่าให้อยู่ให้กิน อยู่นี่เติมเองเด้อจ้ะ เธอสิเบิดเท่าใดกะบ่มีหยังให้กินดอกเด้อจ้ะ น้ำขวดเดียวก็บ่มีให้กิน รถใหญ่ก็กินน้ำมันหลายอยู่ดอก ตามสิไปฮอดสต็อกโฮล์ม ชีวิตของคนขับรถพ่วง ขับรถ 10 ล้อ <laughs> อ๋อ เนี่ยปั๊มน้ำมันใหญ่ของสวีเดนเด้อจ้ะ ปั๊มน้ำมันอันของสวีเดนเขาสิมี ขอโทษเด้อจ้ะ เขาสิบ่มีเด็กปั๊ม เขาสิอันเฮ็ดเองหยังเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มาเบิ่งจนพ่อใหญ่เฮ็ดแล้วพุ้นล่ะจ้ะ สิให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งนำกันกับยายแจ๋ว อย่าฟ้าวเบื่อยายแจ๋วเด้อจ้ะ เติมหลายอยู่ตัวนี้ 100 200 ลิตรพุ้นละบาดนี้ น้ำมันมันแล่นขึ้นแล่นขึ้น บ่ฮู้ว่าราคามันเท่าใดบาดนี้ บ่เห็นราคามันเลย สำหรับรถใหญ่ เหม็นบ่จ้ะ เหม็นน้ำมันนำกันบ่ ถืกกลิ่นน้ำมัน 26 ลิตร แสดงว่านี่ก็สิแล้วติ รถใหญ่นี่มันกินน้ำมันหลายเด้เนาะจ้ะ ยายแจ๋วก็บ่ฮู้คือกัน บ่เคยขับรถใหญ่ 4,000 กว่า 333 3 ลิตร 47.7 โอ้ ยายแจ๋วก็จำมัน Det är så mycket tankar.
300 liter.
อ๋อ 300 กว่าลิตร คักเนาะจ้ะ นะ ยายแจ๋วก็พาเบิ่ง สิพาไปเบิ่งนำทางจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันเบิ่งได้ก็ได้ แล้วล่ะบัดนี้ แล้วก็มาเขียนจดไว้ มันบ่คืออยู่เมืองไทยเด้อจ้ะ เมืองไทยเขามีเด็กปั๊มอิหยังคิดเลข คิดเงินเอง จ่ายเงินสดเพื่อจ่ายเงิน
Ja, så
นี่ก็สิพาไป ซ้ำสิฮอดบ้านยายแต๋วกะ ไอ้นี่ก็ลินช้อปปิ้ง แล้วก็สิไปนนท์ช้อปปิ้ง ทางผ่านไปบ้านยายแต๋ว ยายแต๋วก็นี่ช้อปปิ้ง ล่ะจ้ะ <laughs> รถเก่า รถเก่าๆ รถก็เก่า คนก็เก่า <laughs> Är det hon?
Jag vet inte. Inte vad det
Gamla bil.
Ja, just det.
Gamla person också.
Ja, visst.
Ja.
Det är ett tekniskt magasin det här.
อ๋อ <laughs> Linköping. ว่างั้นนี่ยายแต๋วก็มาจอดซื้อน้ำกินอยู่นี่ล่ะจ้ะ นั่นแฮมช็อป แต๋วก็มีทางออก บ่ฮู้คือกันเด้อจ้ะว่าสิลงให้เบิ่งได้บ่นี่ ว่ากล้องมันแฮงแต่ไอ้นี่มันเต็มแหมจ้ะ นี่มันเต็มไฟแดง ถ้าลงบ่ได้ก็แสดงว่าบ่ได้เบิ่ง ถ่ายถิ่มซื่อๆ เด้อจ้ะ <laughs> ต้องไปให้อันลูกเขาอัน เอาอันนี้ออกให้ เอาออกใส่คอมพิวเตอร์แหมจ้ะ ยายแต๋วก็เฮ็ดบ่เป็น ไปบัดนี้ ขึ้นไปทางน้อยแล้วก็สิไปทางด่วน ก็ยิ่งยาวเลยจ้ะบัดนี้ จบคลิปอันเติมน้ำมันให้เบิ่งไว้แค่นี้เด้อจ้ะ แล้วพ้อกันกับยายแต๋วอีกจ้ะ สิมีคลิปต่อๆ ไปมาให้เบิ่งอยู่จ้ะ จ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายแต๋ว กดซับสไครบ์แหน่เด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อยายแต๋วเด้อ เป็นหมู่ยายแต๋วไปโดนๆ แหน่ ขอบคุณเอฟซีทุกคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า จ้า บายจ้า